วันนี้คือวันอะไร ถามเป็นภาษา norsk ว่า Hvilken dag er det i dag? วันนี้คือวันพฤหัสบดีที่ 23 เดือน 9 ปี 2021 พูดเป็นภาษา norsk ว่า I dag er det torsdag 23. i 9. 2021 23. i 9. 2021 23. i 9. 2021 ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวัน torsdag นะคะ ถ้าใครเหนื่อย เหลืออีก 2 วันก็จะหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีกำลังใจในการเรียนในการใช้ชีวิตในการต่อสู้ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ขอให้มีกำลังใจในทุกๆอย่างนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ